ทักทายพี่น้องจ้ามื้อนี้มาดามแจ๋วสิเป็นวันหยุดสิพาเข้าป่าพี่น้องไปส่องเบิ่งเห็ด ถ้าบ่มีเห็ดก็แวะไปเก็บต้นหอมป่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้าป่ากันจ้า ตามมาค่ะ พี่น้องจ้าต้นหอมป่า เปิดต้นบักใหญ่ค่ะ คั่นใด ดึงหัวเพิ่นขึ้นมาได้นำพร้อม โอ้ยเสียดายแท้เข้าป่านี่ข่อยนึกว่าข่อยสิ นึกว่าสิมีอัน บ่ได้พ้อหอมป่าเนาะบ่ได้เอามีดมานำ แต่ว่าจักสิได้หัวบ่ได้อุ้ยอันนี้ได้หัวเสยพี่น้อง งามๆค่ะ บางต้นก็บ่ได้ โอ้นี่ค่ะ อันนี้ก็ต้นใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ยดึงบ่ได้ซ้ำอันนี้ นี่ กอนี่จะเป็นงามพี่น้อง ยืมมีดนะ โอ้ยได้อยู่อันนี้ ดุน แต่ปะพี่โกตุกุโต เอาไปเอาอยู่รถให้ไหนไป โอ้ยอันนี้ไม่ได้เลย เออไปเอาอยู่รถให้ไหนไป ว่าเช็ดโอ้ยบ่ได้หัว นี่หอมป่าพี่น้องงามงามเบิ่งเนี่ย หัวกาโอ้ยพี่น้อง ป้าดหัวเพิ่นต้นเพิ่นบักใหญ่พี่น้อง โอ้ข้อยอยากได้หัวมันนำเว้ย ได้บ่อันนี้ โอ้ยบ่ได้ซ้ำ โอ้ยอันนี้ได้ นี่ บางต้นเพิ่นก็ขึ้นง่ายพี่น้อง บางต้นก็ขึ้นบ่ง่ายพุ่นน่ะขึ้นไปทางพุ่นหลายค่ะพี่น้อง ดงต้นหอมป่าพี่น้อง โอ้ย ดึงบ่ได้ค่อยก็ได้ นี่นะพี่น้องเบิ่งต้นเพิ่นบักใหญ่หนึ่ง อันนี้เบิ่งหัวเพิ่นดึงขึ้นมานี่ นี่พี่น้องเป็นกอๆเลยนี่ งามๆเบิ่งก็สิลองดึงนี่ อุ้ยได้ขึ้นมาเบิดเลย ทั้งหากทั้งหัวพี่น้องจะไปส่อมเอาอยู่บ้านเฮาเนาะ อันน่ะอย่างงามค่ะ โอ้พี่น้องต้นบักใหญ่ โอ้ย ขาดซ้ำบ่ได้หัว อุ้ยได้อยู่อันนี้ <laughs> ดึงขึ้นมาอีกที่หนึ่งตรงนี้ได้บ่ ดีนะฝนตกใหม่พี่น้องเพิ่นอ่อนดินเพิ่นอ่อนเห็นบ่คะ ขึ้นได้หดหัวเพิ่น นี่ก็ได้ค่ะ ปีงามค่ะพี่น้อง บ่ได้เอามีดมานำมื้อนี้ก็เลยดึงเอา ดงหอมป่าพี่น้องดึงขึ้นง่ายง่ายมื้อนี้เบิ่ง นี่มองนี่ อุ้ยเบิ่งหัวขึ้นง่ายง่าย ปอดๆเลยแม่ งามค่ะพี่น้องตาอ่อนซ้อนเบิ่ง บางหม่องหัวก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นดึงขึ้นง่ายๆนี่ นี่ ค่ะ เบิ่งหม่องนี้เบิ่ง อุ้ย ขึ้น อุ้ยพี่น้อง ได้เป็นกำๆเลยค่ะหอมป่า ต้นนี้ค่ะ โอ้งามพี่น้องพะนะ สวยค่ะสวยพะนะพี่น้องขึ้นน้ำซอกหิน อันนี้ได้บ่โอ้ยบ่ได้ซ้ำเอาเพิ่นฝังอยู่เลิก อันนี้บ่ได้บ่ได้บ่ได้หัวมัน ได้แต่ต้นพี่น้องขึ้นน้ำโขดหินอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ได้บ่ โอ้ยดึงยากอยู่ ดึงยากเติบอยู่ โอ้ย มันก็ดึงยากแท้ ลองเบิ่งใหม่ดู อุ้ย อุ้ย ดินเข้าปากข่อย เออได้สิโอ้ยดิน พี่น้องได้หัวเพิ่นมานำนี่เห็นบ่คะ ขึ้นอยู่ข้างโขดหิน ค่ะ หอมป่าเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บนำกัน พาเข้าป่าอีกแล้วพี่น้องมันก็ได้อุ้ย หักซ้ำขาดซ้ำ เก็บหอมป่าพี่น้อง ต้นใหญ่ๆอวบๆเลยบางต้นก็ได้หากบางต้นก็บ่ได้เนาะ งามๆพี่น้อง จะเอาไปสอมอยู่บ้านเฮาพะนะ นี่พี่น้องอยู่ป่าจังสิค่ะหลายค่ะ ข่อยสะอ่อนพี่น้องยาม หน้านี่ ของกินบ่อึดบ่อยากเนาะค่ะ นี่ อันนี้ได้หัวเพิ่นนำ กับอันดินแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บางต้นเพิ่นก็บ่ขึ้นง่ายเด้ขึ้นยากเติบอยู่ บ่ได้เอามีดมานำก็เลยดึงเอาแบบนี้พี่น้องเบิ่งต้นนี้อันนี้เห็นบ่บ่ได้ บางต้นก็ได้หัวเพิ่นบางต้นก็บ่ได้พี่น้อง หอมป่าเฮาจะไปเลาะเอาอยู่บ้านค่ะพี่น้องงามๆเลยค่ะ หัวหอมป่าเฮา โอ้ยโตเพิ่งก็ได้ เก็บต้นหอมป่านำกันพี่น้อง จักสิไปเฮ็ดหยังกินคือกันนั่นล่ะ เบิ่งก่อนว่ามันสิได้หลายบ่เนาะ เอาไปใส่ต้มใส่แกงได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ คือเก่าหั่นล่ะเอา ข้อยคือเก็บแบบนี้พี่น้องบ่สิเห็นบ่โอ้ยเสียดายแต่ตัวนี้ ได้หากบ่โอ้ยได้หากเสยพี่น้อง นี่เอาตีกับอันนี่ หัวเพิ่นพี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ หัวเพิ่นได้ขึ้นมางามงาม หม่องนี้ดินลมๆ มื้อนี้บ่ได้เอามีดมานำพี่น้อง มันก็เลยเก็บ อันหม่องได้หัวกะดีไปเนาะ เฮาจะไปลอกเอาอยู่บ้านเนาะพี่น้อง หม่องบ่ได้หัวเฮากะซ่างหัวมัน เฮาก็บ่เอาหัวมัน <laughs> ช่างหัวมันนั่นคือว่าอันละ <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย บ่ได้หัวซ้ำ ดังขาดตุ๊บโลดพี่น้อง หม่องนี้ บ่เป็นหยัง เอาแต่ต้นมัน โอ้ย นี่ต้นหนึ่ง อันนี้ก็ได้หัวพี่น้อง ขึ้นมา อันนี้ได้บ่ ดินฝนตกใหม่ๆ พี่น้อง โอ้ย ได้หัวเสย นี่ค่ะ งามๆ อยู่ มาเบิ่งฝั่งนี้ว่าแต่ นี่พี่น้อง นี่ ขึ้นอยู่นำป่าแบบนี้ล่ะพี่น้อง ข้อยก็มาดึงเอาพุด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  บ่ได้ซ้ำ บ่ได้หัวมัน แมงผึ้งก็หลายหลายพี่น้อง มาตอมดอกไม้ นี่ ดอกไม้ ดอกอันนี้ ดอกหญ้านั่นพี่น้อง ตอมอยู่บึ้นบึ้นอยู่ นี่ ขึ้นนำโขดหินอีก นี่พี่น้อง โอ้ย บ่ได้ซ้ำอันนี้ พุ้นน่ะ เพิ่นขึ้นไปจังซี่เด้อพี่น้อง ขึ้นไปนำโขดหินจังซี่ หลายอยู่ บ่บุกไปเอาดอกมันป่า นี่ขึ้นนำใต้ขอนไม้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย อันนี้เสียดายแท้บ่ได้หัวซ้ำ ดินก็คือจั่งลมๆ อยู่ อันนี้ได้หัวอยู่พี่น้อง หอมป่า อึดแนวกินพี่น้อง ยามมันออก เก็บผักกับมาดามแจ๋วคือเก่าพี่น้อง นี่หัวเพิ่น ค่อยๆ ดึงเอาเนาะ อันนี้ก็ได้หัวคือกันพี่น้อง หัวหน่อยๆ ดอก หัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด แต่ว่าก็ได้หัวดีกว่าบ่ได้หัวพี่น้องเนาะ มันหวานหัวมัน เอาไปใส่ต้มยำ หวานคือหยังนี่พี่น้อง นี่ นี่แม่นเบิดเด้อพี่น้องนี่ โอ้ย แมงตอแมงแตนก็แล่นนำข่อยดีๆ โอ้ นี่ละพี่น้อง อยู่เมืองนอกก็หาอยู่หากินไป ตามสไตล์เนาะ พุ้นน่ะ ผักเฮาเก็บได้เป็นกำเป็นกำจังซี่พี่น้อง งามเด้เนาะ เอาจะไปสอมเอาอยู่บ้านเฮา จะไปตัดอันฮากมัน งามๆ เลยค่ะ พี่น้อง เห็ด งามแท้ เห็ด เขาเอิ้นว่าเห็ดอีหยังเกาะ โอ้ย เห็ดอีหยังเกาะ โอ้ย มันกินได้อยู่เด้อพี่น้อง เก็บก่อนเด้อ เห็ดอีหยังเนาะเขาเอิ้น โอ้ ข้อยจำชื่อบ่ได้ ภาษาฝรั่งเศส เดี๋ยวโทรถามหมู่ก่อน <laughs> อุ้ย หลายพี่น้อง เบิ่ง พี้ กำลังขึ้นเต็ม นี่พี่น้องเบิ่ง นี่กำลังขึ้นเต็มเลย อุ้ย ดอกใหญ่ๆเลย นี่ขึ้นเป็นหมู่ๆเลยพี่น้องเห็นปะ นี่อีก พี่น้อง ข้อยสิเก็บเอาเด้อ นี่ค่ะ เอาไปให้ผู้รู้ เอาไปให้ผู้รู้ เอาไปให้ฟาร์มาซีเพิ่นเบิ่งเนาะ อยู่ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเห็ดอีหยังบ่แน่ใจก็อย่าเก็บ แต่ว่าอันนี้ข้อยว่ามันคือกันกับเห็ดที่ข้อยเคยเก็บนะ ข้อยยังจำชื่อบ่ได้ ฝรั่งเขากินอยู่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิเก็บไปให้ฟาร์มาซีตรวจเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเราจะมาเปลี่ยนถุงมือเอา บ่เป็นหยังพี่น้อง เอาใส่ถุงต่างหากเนาะ งามๆพี่น้อง พี่น้องพวกเจ้าว่าเห็ดอีหยัง ข้อยก็ว่าเห็ดกินได้คักๆหั่นล่ะ นี่ เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวสิเก็บ เพราะว่าสิเก็บไปให้ฟาร์มาซีเบิ่งเนาะ ว่ามันกินได้บ่พี่น้อง ข้อยว่ามันกินได้คักๆล่ะ ข้อยจำชื่อมันบ่ได้ แต่ว่าข้อยคิดว่ามันน่าสิกินได้อยู่พี่น้อง ลองเก็บไปให้ฟาร์มาซีเพิ่นเบิ่งเนาะ หลายเติบอยู่เด้นี่ เก็บไปเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ ขึ้นไปพุ้นเต็มเบิดอโลด เอาเก็บไปเพิ่นเบิ่ง คราวหน้าเฮาก็สิได้มาเก็บอีกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศเพิ่นมีหม่องตรวจสอบเด้อพี่น้องเด้อ ฟาร์มาซี โอ้ย เก็บเอาเบิดบ่พี่น้อง ลองเบิ่งเนาะ มันหอม หอมคือเห็ดนี่แหละพี่น้อง นี่ค่ะ สวยๆเลย เต็มเลยค่ะ ลองเก็บไปเพิ่นเบิ่ง ถ้ามันกินบ่ได้เฮาก็เอาถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันมาดามแจ๋วสิแนะนำเด้อค่ะ ผู้ใดอยู่ต่างประเทศ เก็บเห็ดเนาะ ถ้ามันกินบ่ได้เฮาก็เอาไปให้เพิ่นตรวจสอบเบิ่ง แต่ว่าถ้ามันกินได้ เฮาก็สิได้ฮู้ว่ามันเป็นเห็ดที่กินได้เนาะ งามๆพี่น้อง กำลังขึ้นตะออตะแอะอยู่ ผู้ใดเก็บแล้วก็ถิ่มเด้อพี่น้อง ถุงมือเนาะ เขาบ่ให้จับเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ฝรั่งอั่น ฝรั่งอั่นบ่ให้จับ แต่ว่าข้อยก็สิจับอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าข้อยก็สิเปลี่ยนถุงมือเอา อันนี้เป็นคำแนะนำจากข้อยเอง โอ้ย ตกตะลิ่งซะเนาะ ข้อยก็ได้ เบิ่งพี่น้อง ขึ้นมางามกะดอกแหม สวยๆค่ะ ในโกนจุกลูกมันนี่ พุ้นขึ้นไปทางเทิงพุ้นก็บักหลายพี่น้อง พุ้นน่ะ เขาเจ้าว่ามันคล้ายๆกัน เบิ่งในอินเทอร์เน็ตว่าหั่น แต่ว่าถ้าบ่แน่ใจเขาเจ้าว่าเอาไปตรวจสอบในฟาร์มาซีว่าซั่น สิเก็บไปให้ฟาร์มาซีตรวจสอบพี่น้อง อุ๊ งามอยู่ พุ้นน่ะ เก็บกองไว้ ลองเบิ่งเนาะ ถ้ากินได้ก็ได้แกงเลยเด้อพี่น้องนี่ ข้อยจำมันบ่ได้ ชื่อบ่ได้ ถ้ามันเป็นเห็ดที่ข้อยคิดว่าเห็ดกินได้นะ มันสิได้หลายเติบอยู่ เพิ่นได้เป็นถ้วยพุ้นล่ะ ลองเก็บเบิ่งแยกถุงต่างหากเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาดามแจ๋วก็เอาคลิปมาฝากพี่ๆน้องๆส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ไปเลาะมาก็ได้ส่ำนี้ละ คลิปเอามาฝากพี่ๆน้องๆ สำหรับเห็ดที่เฮาไปเก็บมาก็สิเอาไปตรวจก่อนพี่น้องเนาะ ฝากคลิปไว้แหน่เด้อค่ะ เอาบรรยากาศงามๆมาฝากพี่ตอนน้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ ค่ะ ฝากกดติดตามให้แน่เนาะ กดไลค์ให้แน่เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้มาดามแจ๋วเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ